'Cause you are the only one.
GuSu Land ดินแดนแห่งความรัก GuSu Land ดินแดนแห่งความรักสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะที่กำลังติดตามรับชมข่าวนี้กันอยู่นะคะแล้วก็รอการอัปเดตข่าวจากช่อง GuSu Land ของเราอยู่ที่กันในช่วงของวันที่ 18 พฤศจิกายนค่ะอากาศก็เริ่มที่จะหนาวเย็นกันแล้วในส่วนของต่างจังหวัดวันนี้เจอกันก็มีแต่เรื่องราวข่าวคราวที่ดีๆของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อค่ะในช่วงเมื่อวานนี้ว่าหลายๆคนคงจะหวีดบ้านแตกไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของซีรีส์ใหม่หวังอี้ป๋อนั่นคือตำนานลั่วหยางค่ะหรือว่าเฟิงฉีลั่วหยาง Wind from ลั่วหยางที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้ทางไอชีอีเมื่อวานนี้ไอชีอีนะคะทั่วทั้งทวีปเอเชียเนี่ยก็ทวีตค่ะลงเรื่องราวของตำนานลั่วหยางข่าวคราวออกมาแล้วนะคะว่าจะ on air ช่วงของวันที่ 1 ธันวาคมนี้ได้ดูในปีนี้แบบดีใจมากๆเลยค่ะคือเราได้ดูเร็วกว่าที่คิดเอาไว้ซะอีกค่ะตอนแรกคิดว่าจะเป็นต้นปีหน้าพอได้ดูส่งท้ายปี 2021 มันเป็นเหมือนของขวัญเลยทีเดียวสอบตำนานลั่วหยางค่ะในชื่อภาษาไทยจากซีรีส์เรื่องนี้ก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายคุณมาปอหยงนะคะเรื่องลั่วหยางในเรื่องเป็นการบอกเล่าเรื่องราวของคนชนชั้นต่างๆที่เกิดขึ้นในยุคของพระนางบูเช็คเทียนและเพื่อที่จะสืบคดีที่กำลังวุ่นวายในเมืองลั่วหยางที่เราเห็นในตัวอย่างรองแม่ทัพผู้ไม่ประสงค์ดีที่อยู่ด้านล่างของลั่วหยางอย่างเกาปิ่งจูตรงนี้รับบทโดยคุณฮวงเซียนค่ะในเรื่องย่อบอกว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีนี้โดยไม่ได้ตั้งใจและกลายเป็นผู้ต้องสงสัยและเกาปิงจูพยายามทุกวิถีทางค่ะเพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขาในส่วนของหวังอี้ป๋อเองค่ะเพื่อที่จะค้นหาความจริงที่พ่อเขานั้นถูกวางยาไปหลี่หงอี้ค่ะซึ่งรับบทโดยหวังอี้ป๋อของเราคุณชายไปนะคะจึงร่วมกับเกาปิงจูเพื่อที่จะสืบค้นหาความจริงแล้วก็นักแสดงนำอีกท่านหนึ่งนะคะคุณวิกตอเรียซ่งในเรื่องก็รับบทเป็นซือเย่ตรงนี้เธอเกิดในครอบครัวของนักสืบสวนสอบสวนค่ะเธอได้เข้าไปหาเกาปิงจูผู้ที่เก่งกาจในศิลปะการต่อสู้แล้วก็มีภูมิปัญญาทางการตลาดและเธอก็ต้องการหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ด้วยจากคนที่มีชนชั้นต่างกันโดยสิ้นเชิงค่ะพวกเขาสองคนต่างก็ไม่ชอบขี้หน้ากันแต่ก็กลับต้องผูกติดกันในขณะที่พวกเขายังคงเจาะลึกคดีและค้นหาความจริงก็ได้พบกับการสมรู้ร่วมคิดที่น่ากลัวที่สามารถทำลายเมืองหลวงและก็ทำให้เมืองลั่วหยางนั้นแปดเปื้อนไปด้วยเลือดได้ แล้วก็นักแสดงหญิงอีกท่านหนึ่งที่เป็นนักแสดงนำค่ะคนนี้ก็เป็นอะไรที่เราอิจฉามากๆเลยนะคะเพราะว่ารับบทเป็นภรรยาของหวังอี้ป๋อในเรื่องนี้นั่นคือคุณซ่งอี้ค่ะรับบทเป็นหลิวราน ถ้าแบบออกเสียงผิดแบบต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าในเรื่องนี้เธอแซ่หลิวอย่างแน่นอนที่สุดคุณซ่งอี้ก็เป็นนางเอกมาแล้วหลายเรื่องนะคะแล้วก็ที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีก็เรื่องหานทัชตาฟ้าปริศนายุทธจักรแหวมก็ได้ดูผลงานของคุณซ่งอี้เรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกค่ะ พอรับบทเป็นน้องสาวของพระเอกนั่นเองเราก็เลยได้ดูแวมต้องขอบคุณเซียวจ้านด้วยค่ะทำให้ได้รู้จักคุณซงอี้เนื่องจากว่าเซียวจ้านรับบทเยียนปิงวินในเรื่อง Joy of Life ค่ะหานท้าชะตาฟ้าปริศนายุทธจักรมันก็เลยทำให้แวมได้รู้จักดาราอีกหลายๆท่านด้วยกันที่เป็นนักแสดงจีนทั้งพระเอกนางเอกค่ะนักแสดงสมทบอีกหลายๆท่านค่ะขอบคุณทั้งเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อด้วยฮะที่ทำให้ได้รู้จักนักแสดงจีนหลายๆท่านด้วยกันก็สารภาพเป็นแมนเลยว่าไม่รู้จักได้มารู้จักเพราะว่าเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อไปแสดงในซีรีส์เรื่องนั้นๆพอไปดูปุ๊บเนี่ยแวมก็ได้รู้จักค่ะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เล่นเรื่องนั้นเรื่องนี้คือถ้าว่าไม่มีเซียวจ้านกับหวังอี้ป๋อนะแวมสารภาพจริงๆนะคะฝั่งจีนเนี่ยแทบจะไม่รู้จักใครเลยเราก็รอคอยดูซีรีส์เรื่องนี้ on air พร้อมกันนะคะทางไอฉีอี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็วันที่1ธันวาคมนี้ได้ดูอย่างแน่นอนที่สุดรอเป็นกำลังใจให้กับคุณชายไปและก็ทีมงานทุกท่านด้วยค่ะสำหรับเฟิงฉีลั่วหยาง ในช่วงวันที่ 15หวังอี้ป๋อก็มาเล่าเรื่องตลกกันด้วย
喜马拉雅的小耳朵们，大家好，我是王一博。那今天呢，跟大家分享
นี่ก็ถูกแฟนๆแซวนะคะว่าช่วยกันตลกนิดนึง
好
บนซิมาลายาค่ะ 85 FM DJ อี้ป๋อก็มาทักทายเราบอกว่าสวัสดีครับทุกคนผมหวังอี้ป๋อ
有一个人叫
วันนี้ผมจะแชร์เรื่องอะไรดี เล่าเรื่องตลกให้ฟังกันแล้วกันนะครับ
喜马拉雅的小耳朵们，大家好，我是王一博。今天呢，跟大家分享一个小
มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อเซียวชัย แล้วเขาก็ถูกคนอื่นขโมยไป
想
นั่นแหละจบแล้ว
有一个人叫。
พออี้ป๋อบอกว่าเสร็จก็มีซาวเสียงลมขึ้นมา แฟนๆก็บอกว่าช่วยกันหาอี้ป๋อด้วยอาจจะเป็นมุกฝืด มุกอะไรแล้วก็รับฟังกันทางนั้นละค่ะหวังอี้ป๋อของเรานะคะก็มาส่งเสียงให้เราได้หายคิดถึงกันสำหรับบนสิมาลายา 85 FM จากน้ำเสียงที่ฟังค่ะแวมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหวังอี้ป๋อเพิ่งจะตื่นหรือว่าไม่สบายนะคะน้ำเสียงแบบเหมือนไม่ค่อยสบาย หรือว่าจะเป็นเพราะว่าอากาศเปลี่ยนหรือเปล่า ก็ส่งความห่วงใยไปด้วยค่ะหวังอี้ป๋อรักษาสุขภาพด้วยเพราะตอนนี้อย่างที่เราทราบกันนะคะที่จีนอากาศหนาวมากๆ มาที่สปอนเซอร์ของหวังอี้ป๋อกันนะคะหวังอี้ป๋อในฐานะของ brand ambassador ออดี้ค่ะก็ได้มาพูดถึงเรื่องราวของโลกที่เราอาศัยอยู่กับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงออดี้ก็มีอัพคลิปนี้ในช่วงของเมื่อวานนี้บอกว่า Audi Future Ceremony จากโลกเสมือนจริงสู่ชีวิตอันเรียบง่าย brand ambassador ของ Audi หวังอี้ป๋อเชื่อมั่นว่าเทคโนโลยีจะสามารถสร้างอนาคตเหนือจินตนาการให้กับพวกเราได้ อี้ป๋อนะคะก็บอกว่าโลกที่เราอยู่อาศัยก็กำลังอยู่ในระหว่างการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลครับจากโลกเสมือนจริงสู่ชีวิตเล็กๆธรรมดาธรรมดาเทคโนโลยีนั้นจะสร้างอนาคตที่เหนือจินตนาการครับ
我们身处的世界正在经历一场数字化变革，从虚拟世界
มา 13 วินาทีใส่สูทหล่อๆก็ดีต่อใจแล้วนะคะหวังอี้ป๋อค่ะกับแบรนด์
到平凡生活的点点滴滴都在发生着转变，
Audi
而科技。
将为我们
แบรนด์หลงไทยใน Twitter นะคะนี่ก็มีทวีตบอกว่าขอบคุณสำหรับการสนับสนุนแบบต่อเนื่องกันเลย และถ้าหากว่ามีคนติดตามหลงไทยถึง 5,000 คนเขาจะมีการแจกรางวัลค่ะจะเป็นโปสการ์ดของหวังอี้ป๋อหรือไม่อาจจะเป็นเบาะนวดใครที่ยังไม่ได้ติดตามหลงไทยฮะก็ไปติดตามมันได้หาใน Twitter ไลฟ์เฟนในช่วงของวันที่ 16 นี่มีแซวหวังอี้ป๋อด้วยบอกว่าตาเหี่ยวแห่งลั่วหยางเนี่ยอยู่ไหมช่วยตามหา spokesperson ของเราให้ทีไม่ได้เจอนานแล้วเขาหน้าตาแบบนี้แบบนี้คิดถึงหวังอี้ป๋อก็ต้องมีโฆษณาใหม่ๆมาให้เราดูค่ะสำหรับไลฟ์เฟนมาที่ account ของช็อกโกแลตช็อกเดย์ในเวอร์ปอนะคะวันนี้ก็มีอัพภาพหวังอี้ป๋อภาพนี้โฆษกสุดหล่อของช็อกโกแลตช็อกเดย์ ช็อกเดย์ก็บอกว่าทุกการพบเจอคือโชคดีเล็กๆเหมือนที่ช็อกเดย์ได้พบกับหวังอี้ป๋อเหมือนที่ช็อกเดย์ได้พบกับคุณก็คือ 66.6% แห่งความโชคดีขอบคุณทุกครั้งที่เราได้มาพบกันในสองเสียงเพียวๆก็มีอัพโปสเตอร์นี้ของหวังอี้ป๋อด้วยค่ะหล่อน่ารักนะคะ ใน background ที่ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยสีเขียว China Unicom ก็มีโปสเตอร์ของหวังอี้ป๋อแจกด้วยในช่วงเมื่อวานนี้เป็นโปสเตอร์โปรโมทซิม 5G ค่ะ นอกจากนั้นค่ะ China Unicom วันนี้ก็ยังมีอัพคลิปหวังอี้ป๋อด้วยโปรโมท 5G ความคล่องแคล่วในการเต้นเนี่ยเทียบได้กับ 5G รับชมความสุขก็เปรียบเสมือน 5G สิ่งจำเป็นในชีวิตเท่ากับ 5G การจับคู่ที่ลงตัวของครูกายสุดเท่แล้วก็ 5G เมื่อวานนี้เซียวจ้านก็มาสร้างความสนุกให้กับเรานะคะสร้างความน่ารักให้กับเราผ่านทางโตอินหรือว่า TikTok ของเซียวจ้านที่เป็น TikTok จีน ตอนแรกก็ดูตลกตอนหลังก็ดูเท่ จากที่ควงไม้พลาดไปสู่อัศวินเจไดถ้าว่าเอาเป็นเรื่องจริงๆนี่เซียวจ้านไม่ควงพลาดอย่างแน่นอนที่สุดอย่างที่เราทราบกันว่า skill การควงของเซียวจ้านนั้นควงได้ทุกสิ่งจริงๆเราก็จะเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะควงขลุ่ยควงปากกาควงได้ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ค่ะต้องยกให้เซียวจ้านเลย skill เรื่องของการควงนะคะไม่น้อยหน้าใครขอบคุณการอัปเดตของเซียวจ้านด้วยหล่อน่ารักแล้วก็เท่มากๆแต่ว่าในส่วนของ account ไว้ปอวันนี้เซียวจ้านยังไม่มีอัปเดตอะไรนะคะที่ account ของเซียวจ้านสตูดิโอด้วยค่ะ ต่อเนื่องไปที่แว่นตาโมซันในโตอิน TikTok จีนค่ะก็มีอัพเบื้องหลังแบบเท่ๆของเซียวจ้านด้วยซาวเดียวกับเซียวจ้านเลยโมซันก็บอกว่าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาพร้อมกับการสวมแว่นกันแดดแล้ว เท่มากๆค่ะขอบคุณสำหรับโมซันกับการอัปเดตเบื้องหลังการทำงานสั้นๆของเซียวจ้านให้เราได้ดูกัน ในช่วงเมื่อวานนี้แบรนด์อีตาก็มีแจกวอลเปเปอร์ให้เราได้ใช้ในโทรศัพท์ด้วยเขาก็บอกว่าสวัสดิการเล็กๆน้อยๆของวันนี้วอลเปเปอร์มือถือโคโซอีตามาแล้วทุกวันที่คุณเปิดโทรศัพท์คุณก็จะเห็นโคศกที่สุดหล่อ ตอนนี้เราก็ไปเป็นกำลังใจให้กับอาเฉิงด้วยน้องเล็กแห่งบ้านบัวของเรา ตอนนี้อาเฉิงมีซีรีส์ on air อยู่ค่ะทาง WeTV แวมว่าหลายๆคนนั้นดูไปแล้ว แต่ว่าแวมไม่มีเวลาที่จะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เลย ถ้าว่างก็จะรีบดูทันทีเลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้กับอาเฉิงของเรา กับซีรีส์เรื่องตำนานเจียงหนาน คือในเรื่องก็น่าดูค่ะ แล้วก็เข้าไปดูใน account เว็บของอาเฉิงเนี่ย ในส่วนของเบื้องหลังการแสดงนะคะ อาเฉิงก็ดู happy ดีค่ะกับกองถ่าย แล้วก็ดีใจที่ได้เห็นอาเฉิงมีความสุข หวังจั่วเฉิงของเราค่ะกับซีรีส์เรื่องนี้รับบทเป็นเจ้าเซียวหล่อมากค่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมนะคะ เข้าไปดูใน WeTV ได้เป็นกำลังใจให้กับอาเฉิงของเราในซีรีส์เรื่องที่กำลัง on air อยู่ณเวลานี้จากท่าเรือสตาร์บงกชตอนนี้เราไปที่กูซูกันบ้าง ประมุขแห่งกูซูของเราพี่ใหญ่หลานซีเฉินนะคะ คุณหลิวไห่ควานค่ะ ไปร่วมงานนี้ด้วย GQ Men of the Year 2021 ที่จัดขึ้นที่ซันยา เป็นบรรยากาศชายหาดที่สบายๆซูเปอร์สตาร์ก็เพียบเลยสำหรับงานนี้ค่ะ คุณกงจิ้น คุณแจ็คสันหวัง แล้วก็อีกหลายๆท่านด้วยกันคุณเองเจล่าเบบี้ คุณตีลี่เรอปา ตอนเดินพรมแดงค่ะ คลิปนี้ออกมาเนี่ยกรี๊ดกันไปเลยข้างหนึ่งหล่อมากๆ นอกจากนั้นเซตแฟชั่นริมชายหาดก็ดูดีดูหล่อทุกภาพไปเลยข้างหนึ่ง เราก็ดีใจนะคะสำหรับการปรากฏตัวของคุณหลิวไห่ควานค่ะที่งาน GQ Men of the Year 2021 ได้หายคิดถึงกันไปค่ะ ตอนนี้เราไปดูชาร์ตกันบ้างนะคะเซียวจ้านและหวังอี้ป๋อครั้งราวของซีรีส์รวมถึงสินค้ากันด้วย ไปดูผลสำรวจดัชนีความนิยมแบรนด์ Star Index กันนะคะ ช่วงของวันที่ 9 ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา สินค้าที่เซียวจ้านและหวังอี้ป๋อของเรานั้นเป็นพรีเซนเตอร์ก็อยู่ใน top 10 อยู่แล้ว เริ่มจากหวังอี้ป๋อนะคะกับแบรนด์ Peace Bird ค่ะในช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะคะ แบรนด์นี้ขายดิบขายดีเป็นพิเศษเลย รวมถึงโฆษกสุดหล่อที่มีผลอย่างมากๆสำหรับหวังอี้ป๋อกับแบรนด์นี้ Peace Bird อยู่ในอันดับที่ 9 ค่ะ เราก็จะเห็นว่าในชาร์ตนะคะมีแบรนด์สินค้าที่เป็นเครื่องนุ่งห่มเป็นประเภทของเสื้อผ้านั้นติดชาร์ตหลายแบรนด์เลย อย่างฟีลาก็อยู่ในอันดับที่ 8 ติดตามมาที่อันดับที่ 7 ค่ะเซียวจ้านของเรากับแบรนด์ Brio เครื่องนวด Brio เนี่ยขายดีมากๆขายอยู่ใน top 10 ตลอด top 5 อันดับที่ 5 หวังอี้ป๋อกับแบรนด์ Banana In แบรนด์กล้วยขายดิบขายดีอยู่แล้วค่ะ อยู่ในอันดับที่ 5 และตั้งแต่อันดับที่ 4 ไปถึงอันดับที่ 1 ก็เป็นเซียวจ้านเหมารวดอีกแล้ว อันดับที่ 4 ค่ะจิงตงอิเล็กทริก สินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จิงตงก็ขายดิบขายดีเพราะเซียวจ้านจริงๆค่ะ อันดับที่ 3 เป็นแบรนด์จิวหยาง เครื่องผลิตน้ำนมถั่วเหลืองที่กำลังขายดีมากๆ ส่วนอันดับที่ 2 ค่ะก็เป็นแบรนด์อีตา อันดับที่ 1 ยังคงเป็นเซียวจ้านอยู่เหมือนเดิม กับแบรนด์เสื้อผ้าเสื้อกันหนาวโปซือเติงที่กำลังขายดิบขายดีเลยค่ะ อยู่ในอันดับที่ 1 ขอแสดงความดีใจกับทุกแบรนด์ด้วยที่ยอดขายทะลุทะลวงค่ะ แล้วก็ดีใจกับพรีเซนเตอร์ของเราด้วย จากชาร์ตสินค้าเราไปที่เรื่องราวของละครกันบ้าง Power Star ในเว่ยป๋อค่ะชาร์ตนี้ก็มีรายงานเรื่องราวของดัชนีอิทธิพลทางอินเทอร์เน็ตด้วยประเภท top 10 ละครที่รอออกอากาศ ตั้งแต่ช่วงของวันที่ 8 ถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน ละครของเซียวจ้านและหวังอี้ป๋ออยู่ในนี้ด้วยอย่างแน่นอนที่สุดค่ะ ในชาร์ตนี้ซีรีส์ที่หวังอี้ป๋อนะคะนำแสดงด้วยอย่างเรื่องเฟิงฉีลั่วหยางหรือว่าตำนานลั่วหยางที่รอจ่อ on air ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้อยู่ในอันดับที่ 9 และส่วนซีรีส์ที่เซียวจ้านนำแสดงนะคะ อันดับที่ 3 The Oath of Love ตรงนี้ก็ยังเลื่อนการ on air อยู่ยังไม่มีแจ้งนะคะว่าจะ on air เมื่อไหร่ แต่ก็ได้รับความนิยมกันไปแล้ว และอันดับที่ 2 ก็เป็นซีรีส์ที่คุณหยางจือนำแสดงนะคะ ซีรีส์เรื่อง The Psychologist และอันดับที่ 1 เป็นซีรีส์ที่นำแสดงโดยเซียวจ้านค่ะวี่กู่เหยา หรือว่า The Longest Promise เซียวจ้านของเรากับบทบาทขององค์ชายซืออิง นักบวชซืออิง เซียวจ้านกับลูกเทพบุตรของจริงเลยนะคะสำหรับในเรื่องนี้ค่ะ รอคอยที่จะดูแบบเต็มที่กันเลย ได้เห็นตัวอย่างได้เห็นเบื้องหลังก็ยิ่งอยากจะดูหนักกันขึ้นไปอีกค่ะสำหรับวี่กู่เหยา วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมข่าวจากช่อง GuSu Land ของเราขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพด้วย ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ และกลับมาเจอกันกับแวมได้ใหม่ในข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ